หนูคบกับแฟนมา5 ปีแล้วค่ะ ช่วงปี2 ปีแรกเขาดีมากๆเลยค่ะ พอมาอยู่ด้วยกันมันก็ดีค่ะ ทุกอย่างมันก็ไปได้ดี แต่ว่าเราติดปัญหาตรงที่เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วหนูเป็นเด็ก เขามีอีโก้ค่อนข้างสูงมากๆเลยค่ะ
อืม
ใจจริงหนูรักเขามากๆเลยแล้วหนูแบบพยายามจะใช้ความใจเย็นของหนูเพื่อให้เขาเปลี่ยนตัวเอง แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ
Club Friday.
รักแยกเพราะแตกต่าง
นะคะสายนี้คุณโรสค่ะสวัสดีค่ะโรส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะโรสมีอะไรคุยกันคะรักแยกเพราะแตกต่าง
หนูคบกับแฟนมา5 ปีแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
ช่วงปี2 ปีแรกเขาดีมากๆเลยค่ะ เขาดีกับหนูมากๆเลย
เป็นประโยคที่พวกพี่ได้ยินตลอดเลยอะ
ใหม่ๆอะไรดีหมด
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ
แล้วต่อมา
แล้ว ช่วงที่เราคบกันได้2 ปีเขาเคยนอกใจหนูครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
แล้ว เราเลิกกันประมาณ3-4 เดือนค่ะ ช่วงนั้นแล้วเขาก็กลับมาขอคืนดี
อืม
แล้วเขาก็ขอให้หนู ย้ายมาทำงานใกล้กับเขาเพื่อที่จะอยู่กับเขาอะค่ะ
ตอนที่เลิกกันนั้น
ค่ะ
ก็
ปัญหาคืออะไรนะคะ
คือเขานอกใจไปมีคนอื่นค่ะ
อื
อืมค่ะ
ม
แล้วเขาบอกว่าเขาจะไม่ทำอีกเขาจะเปลี่ยนตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
พอมาอยู่ด้วยกันมันก็ดีค่ะ ทุกอย่างมันก็ไปได้ดี แต่ว่าเราติดปัญหาตรงที่เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วหนูเป็นเด็ก เขามีอีโก้ค่อนข้างสูงมากๆเลยค่ะ
อืม อายุเขามากกว่าเราเหรอคะ
อืม
ใช่ค่ะ มากกว่าหนู10 ปีค่ะ
10 ปีอืมๆๆ
แล้วทีนี้เขา เหมือนไม่ได้ใช้ชีวิตกันแบบเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเกิดปัญหามีปากเสียงกันค่อนข้างบ่อยในเรื่องของอารมณ์เรื่องการใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ใช้ชีวิตเป็นครอบครัวหมายถึงยังไงคะโรสคือเราไม่ได้อยู่กันเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยเหรอ
คือเราอยู่ด้วยกันแต่ว่าเขาใช้ชีวิตแบบเหมือนไปวันๆนะคะ คือเราไม่ค่อยยุ่งเรื่องส่วนตัวของกันและกัน
อ้าว
แต่ว่าเราอยู่ด้วยกัน คือเขาค่อนข้างไม่ให้หนูก้าวก่ายในชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวทำไมล่ะเป็นแฟนกันคือไม่ใช่คำว่าก้าวก่ายค่ะแต่หมายถึงว่าก็เราใช้ชีวิตเดินหน้าไปด้วยกันไม่ใช่หรือเราใช้ชีวิตคู่ด้วยกันไม่ใช่หรือ
แต่เหมือนเขาแบบพยายามเดินไปคนเดียวค่ะ คือเขา เหมือนเขามีหนูไว้แค่แบบ support ในช่วงที่เขาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เราเคยถามเขาไหมคะแล้วเขาเคยมีคำตอบไหม
ห นูเคยถามเขาแล้วแบบว่าเขาพูดแค่ว่าเขาเป็นคนแบบนี้ ถ้ารับเขาได้ก็รับ ถ้ารับไม่ได้ก็ให้ไป ก็ให้เลิกกัน
ทำไมฟังดูเหมือนไม่รักเลยอะ
หนูด้วยความที่หนูรักเขาหนูก็เลยลองทนอยู่อีกสัก ปี2ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยทุกครั้งที่ทะเลาะกันเขามักจะพูดว่าเขาเป็นคนแบบนี้ถ้าหนูรับได้หนูก็รับถ้าหนูรับไม่ได้ก็ให้หนูไปอะไรประมาณเนี้ย
พี่ว่าประโยคนี้มันมีความหมายนะคะโรสเอาจริงๆนะคือคนเราอะค่ะพี่ก็รู้สึกว่าทุกคนก็มีความเป็นตัวของตัวเองด้วยกันทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
ไม่มีใครอยากเปลี่ยนความเป็นตัวตนของตัวเองแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรักอะค่ะ เราจะรู้สึกว่าเราอยากมีชีวิตอยู่เพื่อใครสักคนหนึ่งขึ้นมาโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องมากำหนดกฎเกณฑ์หรือมาตั้งอะ
ค่ะ
หลายอย่างที่บางคนแบบเปลี่ยนแปลงไปนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้มีใครมาตั้งกติกาว่ามีแฟนแล้วต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นแต่เขายินยอมพร้อมใจเปลี่ยนด้วยความรู้สึกของเขาเองอะไรเงี้ยแต่พี่ก็เลยไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่กับคนที่บอกว่าฉันจะเป็นของฉันแบบนี้นะ
อืม
มันหาเหตุผลหรือเข้าใจอะไรไม่ได้เลยนอกจากไม่ได้รักกันมากจริงๆอะ
ค่ะน้องเขาล่ะคนเขาแต่งงานเขาถึงใช้คำว่าสละโสดไงสละความสุขซึ่งความโสดแต่ถ้าคุณยังเป็นคนที่แบบฉันเป็นอย่างเงี้ยอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไปทั้งหมดรวมความออกมาดูไม่รักจริงๆอะ ไม่ได้แปลว่ารักกันต้องปรับต้องเปลี่ยนตัวเองด้วยนะคะแต่การปรับเพื่อทำให้คนที่เรารักมีความสุขมากขึ้น
อย่างน้อยแสดงความพยายามก็ยังดีแต่นี่คำตอบของเขาเหมือนไม่ได้มีความตั้งใจจะ
อา
พยายามอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วพอโรสอยู่ด้วยกันมาเราเป็นยังไงบ้างคะ
เออนอกจากการมีอีโกเนี่ย
ที่หนูบอกว่าเอา ลองดูสักตั้งหนึ่งอะ
อืม
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็เป็นหนูที่ยอมเขาตลอดค่ะก็คือพยายามถ้ามีปัญหากันหนูก็จะเป็นคนเลือกที่จะเงียบเองแล้วก็เป็นคนที่พอสบอารมณ์ก็จะไปง้อเขาเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วเขาใส่ใจไหมคะใส่ใจในฐานะคนที่อยู่ใกล้ๆไหม
อันนี้หนูก็สงสัยเหมือนกันค่ะคือเขาไม่แคร์หนูเลยทั้งๆที่หนูเป็นคนในบ้านอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาแคร์คนข้างนอกมากกว่า
อืม
ก็คือถ้าคนข้างนอกคือเขาพร้อมไปเสมอแต่ว่า
อือฮึ
กับหนูเขาจะมีข้ออ้างตลอด
โรสมันยิ่งหนูเล่าอะทำให้พี่ย้อนกลับไปว่าวันแรกอะเขารักเราเหรอหรือเราตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ข้างๆเขาอะเพราะรักกันจริงๆเหรอทำไมดูเหมือนว่ามีแต่หนูเท่านั้นที่รักเขามากกว่าที่เขารักเรา
ใจจริงหนูรักเขามากๆเลยแล้วหนูแบบพยายามจะใช้ความใจเย็นของหนูเพื่อให้เขาเปลี่ยนตัวเองแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ
ตรงหนูรักเขามากอะพี่เห็นแต่พี่ยังไม่ค่อยเห็นความพยายามเพราะหนูดูสิตั้งแต่หนูเล่ามาพี่ยังไม่เห็นมุมไหนที่เขาเป็นคนรักที่น่ารักเลยอะอีโก้สูงทำอะไรก็ตามเอาแต่ใจตัวเองอยากได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไปแล้วกันนะคือมันไม่มีคำใดๆที่บอกเฮ้ยเธอไปไม่ได้นะเธออย่าจากฉันไปนะก็ไม่มีหรือแม้แต่การละเลยความรู้สึกของคนใกล้ๆแค่แต่คนอื่นๆอย่างเงี้ย
อืม
พี่เลยไม่รู้ว่าข้อดีสักหนึ่งข้อในการที่โรสยอมอยู่ข้างๆเขาในวันนี้คืออะไร
คือวันนี้หนูตัดสินใจออกมาจากเขาแล้วค่ะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งวันนี้หนูอาจจะยังเจ็บปวดเนาะยังเสียใจคือ
แล้วก็มัน
ค่ะ
เวลาที่เรารักใครมากๆเราต้องเดินออกมาเสียใจเจ็บปวดเป็นเรื่องธรรมดามากค่ะโรส
ค่ะ
แต่เชื่อพี่อย่างหนึ่งนะเวลาผ่านไปนานๆก่อนแล้ววันหนึ่งหนูย้อนกลับมาหนูจะนึกถึงสิ่งที่พี่พูดว่าไม่แน่นะคะบางทีหนูอาจจะดีใจก็ได้กับการตัดสินใจของหนูในวันนี้
หนูช็อกมากตรงที่หนูบอกเขาว่าหนูจะขอแบบแยกจากเขาอยู่แล้วเขาพูดมาแค่คำเดียว
เขาว่าไงคะ
ตามเขาบอกว่าตามใจ
เห็นไหม ฟังดูตามใจเหมือนว่าอุ๊ยดีจังเลยตามใจฉันทุกอย่าง
เขาไม่เคยเปลี่ยนเลยนะโรสเนาะ
และเขา
เจตนารมณ์มั่นคง
ใช่และเขาไม่เคยรู้สึกเลยว่าการที่หนูอยู่หรือไปมีผลอะไรกับใจเขา
นี่หนูเดินออกมานานแค่ไหนละคะโรส
หนูเพิ่งเดินออกมาวันนี้เลยค่ะ
วันนี้โอเค
ใช่ค่ะ
งั้นมันยังแผลสดลูก ไม่ต้องตกใจถ้าเกิดหนูจะเจ็บปวดกับมันแต่เชื่อพี่อย่างหนึ่งเดี๋ยวเวลามันจะช่วยค่อยๆรักษาเอง
ค่ะพี่ไม่ได้อยากให้ใครเลิกกันนะโรสเอาจริงๆแต่ว่า
แต่พี่ก็ดีใจถ้าหนูจะรักตัวเองมากขึ้น
ใช่ค่ะ ไม่รู้สิพี่ไม่ค่อยชอบประโยคนี้อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไปอ่ะมาดูแคร์หัวใจกันน้อยจังเลยแล้วโรสเองวันนี้เป็นวันเริ่มต้นแล้วหนูมีทีมของหนูมีเพื่อนที่สามารถจะคุยเรื่องอ่อนแอได้อะไรเงี้ย
หรือมีครอบครัวหรือมีอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีไหม
มีค่ะมีเพื่อนมาอยู่ด้วยค่ะ
โอเคโอเค
ดีดีดีแล้วเดี๋ยวหนูดูต่อนะว่าพอหนูตัดสินใจแบบนี้แล้วเขาทุรนทุรายจะมีหนูหรือเปล่าคือเรามาดูกันแต่ไม่ได้ให้รอนะเพราะว่าแค่คำเขาพูดว่าตามใจก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งก็ตามใจเราจริงๆละ
นะวันนี้มันแค่เจ็บปวดค่ะที่เราไปรักเอาคนที่ ดูเหมือนเขาไม่ค่อยรักเราเท่าไหร่
ค่ะ
เอาไว้เจอใครที่รักกันหนูอาจจะรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตมันง่ายกว่านี้มากเลย
ค่ะเพราะฉะนั้นรักแยกเพราะแตกต่างของหนูเนี่ยแตกต่างกับเรื่องเดียวเลยคือหนูแคร์เขามากแต่เขาไม่แคร์หนูเลย
นะเป็นกำลังใจให้นะคะโรสนะ
นะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
รักแยกเพราะแตกต่าง